ตัวแทนของ YG ประกาศประเด็นข่าวลือเดทของเจนนี่ แบล็คพิงค์และแทยอง บี ที เอส สวัสดีทุกคนนะคะ ตัวแทนของ YG Entertainment ค่ะ ต้นสังกัดของเจนนี่ แบล็คพิงค์นะคะ ได้ตอบประเด็นข่าวลือของเจนนี่และแทยอง บี ที เอส ก่อนหน้านี้ในเดือนพฤษภาคม เจนนี่และแทยองค่ะ มีข่าวลือเดทที่อ้างว่าเป็นภาพที่พวกเขาไปที่เกาะเชจูค่ะ ในตอนนั้นทาง YG Entertainment ก็ยังไม่ได้พูดอะไรล่าสุดมีข่าวลือเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งค่ะ เนื่องจากมีภาพเผยในวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม เนื่องจากมีภาพคล้ายกับทั้งสองอยู่ในร้านทำผมค่ะ ในขณะที่ Blackpink จะเดินทางไปยังอเมริกาในหนึ่งวันค่ะ หลังจากที่แทยองไปนิวยอร์กในวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม ล่าสุดค่ะ ตัวแทน YG Entertainment ได้แสดงความคิดเห็นว่า Blackpink จะเดินทางไปต่างประเทศในวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม และพวกเธอจะยุ่งอยู่กับงานในอเมริการวมถึงการแสดง เอ็ม ที วี Video Music Awards และการโปรโมทอัลบั้มเต็มชุดที่สอง ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ที่ตัวแทนของ YG Entertainment ได้แสดงความคิดเห็นว่า Blackpink นะคะ ก็จะเน้นไปที่ทำงานในต่างประเทศในวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมค่ะ ก็จะยุ่งอยู่กับงานในอเมริกา รวมถึงการแสดง เอ็ม ที วี Video Music Award นะคะ ในช่วงโปรโมทอัลบั้มชุดที่สองนั่นเอง
ทุกๆคนนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์ข่าวสารดีๆจากช่องของเรากันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ